เออนี่โชคพิชากูมาแล้ว
เบิ่งเอาไปใส่ซุปใส่ด้วยหน่อยมันนี่เบิ่งเจ้า
โอ้ยมันคือหมอเงี้ยกูโมเทนว่าหน่อย จิ้มน้ำจิ้มไม่ไรนะไหมล่ะ
กินลงเบิดต้นแล้วนะบ่เบียร์หัว
โอ้นั่นแหละอันละมองแซ่บมองแซ่บใส่เลย เย้ ฮะ
ลวกก็ได้ครับ
อันพอ
ของจริงอันนี้ของจริง
เออได้อยู่
ไม่ได้โซดาพี่เอา
อ่ะแซ่บอ่ะ วันนี้เจ้าไทยนะครับจัดให้พี่ให้น้องนะครับคนเนื้อมากพี่น้องเอ้ย เนื้อสวยมาก เนื้องามหอม แซ่บ เนื้อเด้อ ได้ไปกินนะกอดกอดก็ต้องหัวเราะก็ได้ โอ้ ยเนื้อ
นี่แหละซอยจุอร่อยมาก หั่นยังไงนะหั่นแบบเดินไปเล็กๆใช่ไหม
พี่โกเนื้อรสจะบาทที่เราบอก
200
260 คันเนื้องาม270ช่วงนี้270โอ้กำลังขึ้นเนาะเนื้อเนาะ โอ้ กี่โลครับรวมทั้งหมด
10 กิโลครับ
ฮะ
10 กิโลครับ
ขอบคุณเจ้าไทยนะครับนะครับผมโอ้ยลุยขอบคุณเจ้าไทยนะครับ10 กิโลครับวันตังไม่ 2,000 บาทครับที่เล็บพี่รองก็จัดการนี้ครับครับผม ขอบคุณน้องละไปครับลุยนิโก มาร้านผักประจำก็ต้องมาแล้ววันนี้ลุยนิโกลุย
นี่ผัก
เนาะ ไปเพื่อจะได้ดวงกินกับก้อยเนาะ ใบชะพูนะ
ได้นะ
ใบชะพูแล้วก็ ไอ มาพี่เฮา
แล้วกดไหมกดไหม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาเลยต้นหอมผักชี ผมก็เลยเอาให้ครบๆใบกะเพราเอาไปใส่ต้ม เขาเดี๋ยวเอาไปให้ตุกๆไปเลยครับให้อิ่มๆ
นี่ก็บอก
เดี๋ยวแน่นอนใจดีร้ายพวกนี้น้องไส้ เอาไปนักมวยกินกับลาบกับก้อย ลาบก้อยเข้าไปเอ้ยหลายแล้ว ซ้ำนี่ละ ผักก็ไม่กินหลายหรอก
ไปกินหลายอยู่ดิ แต่
เหมือนร้าน
ลูกค้าผมเป็นนักมวยนะยา
เหมือนร้านตัวเอง
พี่แจ้ ลูกค้าผมเป็นนักมวยนะยานะ
เดี๋ยวแถมทุกอย่างมึงนะครับพี่น้องบุ้ย บอกคำเลยว่า100หรือว่า200นี่ได้เกือบทั้งร้านนะสำหรับผมเนี่ยน่ารักมากนะครับผมไป
ครับสวัสดีครับ
ละ ครับ
ไม่เป็นไรพี่
ขอบคุณครับ
กำไรหมดทุนหมดก็ยืมพี่ได้ครับ
ครับขอบคุณครับไป โอ้ ให้แม่นอนจูไหมสวยจูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นิโก้เดี๋ยว
เฮ็ดไว้ทาน้องๆพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งโอ้ยพี่ สดสดจากไร่สดสดจากไร่ ลาบก้อยเนื้อหนองลาย ลวกจิ้มอีก อันนี้ก้อย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเนื้อ งาม ซอยเวลาสิก้อยสู้กินบัน โอ้ย ขอบคุณเจ้าไทยนะครับต่อยช่องเจ็ดสีวันนั้น บอกครับเลยว่าแซ่บ นี่คิวต่อไปนะครับนี่ก็คือว่าต้มยำกุ้งนะครับได้โบนัสบ่ ได้บ่ ได้โบนัสนะครับนี่วันเซเว่นซิปนี่เบิ้ง มาช่วยหั่นรอคิวต่อไป ล่างขี้กระตือไว้ก่อน ครับเดี๋ยวว่าสวยงาม เอา สวยนี่แม่มัน สวยแล้วเลี้ยงไว้เอาต้นนั้นไว้ เตี้ยนี่กู นี่คือขี้เพี้ยนะครับบางคนก็จะใส่บางคนก็ไม่ใส่ก็ปุย ดูใกล้นะครับนี่ ครับใส่ลงไปเลย ครับรสชาติ บอกคำเดียวว่า แซ่บแน่นอน
300พี่
โอ้ผู้ซอยเนี่ยนะซอยบางนี่เห็ดซอยจุ ลีลาลีลาลีลาแม่รุ่นนั่นแหละ เออนะต้มยำกุ้ง กูใหญ่แท้บางคนนี่แน่ทัว มึงเก่าหนาขึ้นหนามึงคักเนาะ
วางมา
เว้ย บางก็นี่ยังไงเฮ้ย
เนี่ย
หั่นไปย่ำไปละ
เคี่ยวเอียงเลยล่ะเขาบ่ได้กันว่าหั่น สอง โอ้ยซิมก่อนเลยบ่เร็วนี้ โอ้
โอ้ยกินสุกตายแล้ว มึงซิมก่อนเนี่ยคนเห็ด
นี่ โอ้ยเป็นยำกรุบๆเป็นแซ่บหลาย
แซ่บแล้วไม่ให้เด็ดดวงกินไม่ได้ด้วยเนี่ย
เป็นนัง
แถวเราสิรถ
เจียวแซ่บมั้ง
แซ่บเบิดน่ะเจ้าเฮ็ดน่ะ
แซ่บไปดิกูยอมรับเว้ย
แต่ผู้อื่นเฮ็ดน่ะบ่แซ่บโลดดอกเจ้านั่น
แม่นกูยอมรับ
แต่ผู้อื่นเฮ็ดน่ะบ่ถึกปากคนโลดดอก
แม่นยอมรับเว้ย
รสมันหน่อย
โอ้ปวดต้มยำกุ้ง อันนี้แบบสุก ลวก แจ่วได้ไหมแจ่ว
มันเกือบไหม
คือแต่แจ่วเน้นแจ่วอร่อยไหม ปานป่ะ <laughs> โอ้ยมึงนี่มาก้นเป็นวันหาตามึงนี่เนาะ
โอ้ยรายการได้ไหนเขา
ว่า
รายแห้งอันตรายแห้ง
กูเอามาวางลูก
แถวบ้านเขาว่าเบิดต้นๆได้แถว
โอ้อันนี้ก็เอิ้นว่า
ตับยอนตับยอน
ตับย่อนมาเนี่ย
ครับ
ไปไหม อันซอยใส่จานนึงนี่ซอยใส่จานนี่กูกลัว
ไปตับยอนเลยบ่เบียร์ มองแซ่บมัน
โอ้ยเกี่ยวนี่
ไปตับยอนก็เบิดเท่านั้นแล้วเนาะบ่เบียร์เนาะ
ตับสดดีเลย
แม่น
แซ่บเพิ่ง
แดงดีเด้อแต่มันบ่สดมันสิแหล่ๆหรอกเนาะ ซอยก็เละไปเลยเด้
โอ้โห
นี่ก็หันซัดข้ามละขีดแล้วเหรอ ข้ามละขีดเลย
คำใหญ่พูดนี่กู
ที่ละนี่กูเอ้ย
ว่างไว้แล้วครับว่างก่อน โอ้ย
ลงบ่พี่รองต้ม
ใส่เด้อ
ฮะ
เรื่อยพี่
ใส่แล้ว
บ่มันเอาลงไปว่า
โอ้ยพี่น้อง
ฮะก่อนไปบ่
กินตับเลยต้องกินตับหัวเรา กินมันตับนี่
ปวดแล้วปวดแล้ว
เสียบ
กับข้าวนี่ เปลี่ยนน้ำโดนว่าเขาเบิ่งเบิ่ง
เอาซอยแหน่ซอยเนื้อไหม
เจ๊ด้วยเจ๊
เออนี่คันเนี้ยหน้ามัน กึดกึด
เจ๊กินหมูดิบอยู่
โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แยบละถอยแยบละถอยเด้อ
บ่ถอยเลย
เออถ้ากล้วยอัดเทใส่กล้วยเลยนี่กวง หัว อัตวุฒ เกียวผ่านบ่เกียว โอ้มือคุณเอามือ โอ้ย
ฮะ ง่ายหรอ
เดี๋ยวพุ่ม
นี่บักเกอร์มาแล้วนี่มันว่าสิโอนเงินให้เจ้าอยู่นี่มันจันทร์มา
มันจันไปเก็บตัวแล้ว
ซอยจุซอยจุซอยจุ
กูตะบัด
จีสร้างลุยคำ ได้อันนั้นสุก มา เบียร์เอาไปกะเพราเด็ดหน่อยเนี่ยมาใส่ต้มเลย ใบกะเพรา ครับซอยต้นหอมต้นแง่นี่กลัว
ไม่มอง
เริ่มอะไรก็อะไร ไม่มองมอง
ไม่หอมยัง
ลุยลุยเย็บ เออสิวใส่กล้วยไหมเทใส่กล้วยเลย
ย่างม่วงกันเลยนั่นนะ
เอาใช้ลาเข้ามาใช้ลาหน่อยเร็ว เย็บแล้วถอยเย็บแล้วถอยเอาตับเลยนะ
ตับหวาน
จิ้มน้ำจิ้มอะไรนี่ไหมล่ะ
กินลงเบิดต้นแล้วนะบ่เบียร์หัว
ใส่เลยใส่เลย เบียดตั้งเบียดเครื่องนั่นแหละก็ใส่เลย สวย สุกด้วย โอ้บอกแฝดก็ได้เนาะเอาลูกตุ้ยเข้าไปลูก ตาเข้าไป เดี๋ยวรอมันหลายๆคนจังกันไทยคลิปใหม่เจ้าไทยในห้อง เนี่ย
เย็บแล้วออกเย็บแล้วออก
1,000 2,000มันก็ดีที่เหลือพอลองออกจัดการเองเนาะ3,000 4,000ก็บ่เป็นหนังแต่ว่าเห็นเลี้ยงกันนี่ก็มีความสุข แซ่บอ่ะ
แซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยวมีน้ำซุปพร้อมเด้ตักน้ำซุปนะ มีถ้วยบ่เอาถ้วยมาใส่สุดน้ำซุปด้วย วันนี้ก็ขอบคุณเจ้าไทยนะครับที่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะครับ ก็ขอให้เจ้าไทยมี ชัยชนะต่อไปสร้างความแต่ก็ขอให้นักมวยค่ายพีเคเราชนะทุกคนนะครับ1 2 3เย้ ลุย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  เย็บละถอยเด้อเย็บละถอยเอา
เดี๋ยว
มาไปเอาถ้วยมา ไปเอาถ้วยมาตักน้ำซุปไปแล้วนี่ น้ำซุปสดไหม นะฮะ เออนี่โชคพิชากูมาแล้ว
เบิ่งเอาไปใส่ซุปใส่ถ้วยหน่อยมันนี่เบิ่งเจ้า
โอ้ยมันคือหมอเงี้ยกูโมเทนว่าหน่อย <laughs> เอามานี่เอาถ้วยมาไหมเบียร์ เอามาน้ำซุปบางนิดเอามาเร็วนี่ หวานมือเด้อ
เอา
วางไว้ไปโน่นวางไปโน่น เดี๋ยว
ฮะ นี่ลวก
โอ้ยน้ำซุป สดซ้ำก่อนสดซ้ำก่อน เอาไปสดบุญ เอามาเอานี่ไปตัดไปอีก แบ่งไปอีกนี่ลวกไม่ลวกอะไรกินนะลวกฮะ
ลวกก็ได้ครับ
อันพ่อร้องลวกให้วะ
ครับ
ใส่พ่อเทลวก
กำลังดีดีครับ
ประกวากซ้ำมาผักหนึ่งปึกดิลูก
จะกิน
ปลาไทยเด้ มีดอ่ะ
ปาดใส่เลยปาดใส่เลยเดี๋ยว
นั่นแหละ
อันละมองแซ่บมองแซ่บใส่เลยเทลงเลยโอ้ ปาดตัว
ไปแล้วเนาะ
ยางเอาออกกันซะยาง ถอย ไอ้ซอยแบบคุณเนี่ยเป็นตรงนั้น
เจ้าอย่าเต็มปากเต็มปาก
ผมเองเนี่ย
ลวก ได้กินได้หรอ
เนื้อน้องลายเนี่ยลวกเลยลวกเลยนี่
ว่าเอาไว้ก้อนหนึ่งว่าเอาไว้ก้อนหนึ่งว่า
มันมีน้องลายอยู่เอามือกันครับตากล้อง
บางอย่างด้วย
โอ้
น้องไล่
น้ำตาลเลย
น้ำตาลมีเนื้อ
โอ้ย ใครเอาน้ำตาลมาน่ะ โอ้ยบ้าเอ้ยบ้า
แสนตาแล้ว
โอ้โห แม่งเกือบจะใส่น้ำตาลเนาะ
อันนี้ของจริงนะพี่
แต่ไว้ แต่ไว้นั่น
อันนี้ของจริงนะพี่ของจริงอันนี้ของจริง
จิ้ม
เออได้อยู่
ของจริง อันนี้ของจริงพี่
เลย
พี่พวกนี้น่ะ นั่นนี่ก็แม่หนูมาเลยนะ
ลบนะลบนะ
อ๋อ
ยังครับล่อใบประกวดก่อนครับ กัน
ต้มเนี่ย
ต้มเลยตักเลย ที่กูตักต้มอันลูกพี่นะ โอ้ ตักต้มลูกพี่แป๊บนึง โอ้ย ว่าไปยืมอยู่เนาะ เอามามึงก็ได้ตักให้ลูกพี่ด้วย โอ้แม่งเบาเรียนกว่ายืมก่อนนี่ว่ะ
เดี๋ยวลองดิ
ใส่เลยมาใส่เลยครับ แก้มเลยก้อย มาใส่นี่ไหม
โอ้ยต้องสิค่อยได้ลาบอยู่แม่
ได้เหงื่อทุกทีเลยว่ะ
ได้เหงื่อเยอะกว่าซ้อมมวย
เหงื่อพูดจริง
ไม่ตัวเราพี่เอา
อ่ะแซ่บอ่ะเป็นว่าดิเอาแฟนลงมาดิลูก หลายไม่ได้กันไป ถ้าไม่ใกล้กินได้
ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้
เป่าอ่ะจะเดินไกลจัง
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว แซ่บไปเลยตังค์มันจะมาแซ่บนะ
ยอดลองให้เมียมาแซ่บ
แซ่บตัวเลยนะผมดูด
เฮ้ยมึงก็ใส่แต่ผมรถพรช่วยใส่เรื่อง
ก็ล้างหน่อยได้ป่ะ
ใส่เลย เฮ้ย เนื้อแตกเต็มตัวแล้ว
มาใช่ไหมล่ะ
ไปแปลข้าวเหนียวมาเร็ว
วับ
ไอ้แปลข้าวเหนียวมาสิมัวไปลูกไป
เป็นไง
ถ่ายนี่ปุ๊บแล้วก็ถ่าย
300,000มีบ่ บ่มีจักรอบเลย
โบนัสแสบเกียร์
มีหรือเปล่าเนี่ย
เอาผัก
เคยมีหรือเปล่าป้อมเพชรเป็น
เอาแม่คนแม่ก็คนแม่ป้อมเขาเซ่พักไปอ่ะ
ผักด้วยหน่อยนักมวยกินผักด้วยหน่อย นี่คือความสุขผมวันฉลองครับเห็นน้องๆเห็นพี่น้องกินก็มีความสุข แต่ว่าถ้าจะกินได้เนี่ยกินนิดๆหน่อย
ผมก็โคตรมีความสุข
ๆกดไอ้กินซี เอาข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวมาว่างในลูก แป๊บ ข้าวเหนียวมาแน่วัดดิ ต้มว่างไว้ ค่อยๆเฮ็ดกันไป เฮ้ยไปเรียกโชคประชาให้หน่อยดิ เอาอยู่แล้วเอายังอยู่เหรอ มาข้าวเหนียวว่างเลยลูก เอาข้าวเหนียวมาเนี่ย ลุยไอ้ โอมเอ็งเอาข้าวเหนียวไปฝั่งนู้นหน่อยเอาไปเด็กสักสองอันพอ วางมา จานกันเรื่อยจานเรื่อย
มีสดป่ะวะ
นี่พี่วังที่มัน
หมดแล้วเหรอ
มา
ก็บอกเป็นลามด้วนเขาไม่กิน
หมดแล้ว
ไม่ยังเดี๋ยวลวกให้อันพี่หวังก่อน พี่ หวัง เอาพี่หวัง มานี่เอาจานมาใส่ ไอ้ยังก่อนอะไรนะ
ไม่ถอยเลยยับไม่ถอยเลย
ใครอ่ะ
เดินอย่างเดียวเลยป้อมเพชร
มวยบูดิ
ลูกใหม่ดิ
เอาลวกพี่หวังก่อน
อยู่แป๊บนึงครับ
เอ้าเมื่อกี้เอากวางไว้พี่หวังไอ้นี่โกหยิบไปเหรอ ปา มึงนี่ไม่ได้ญาติอย่างนี้เลยเนาะ เออลวกเลยลวกพี่หวังเลย
ไปเก้านี่ไปไหนมาก่อน
พอแล้วบ่ลูก
นี่อีก
ใส่มาเลยหมดเลย
แม่กูเดียวท้องแล้วเพื่อน
กล้อง
อยากกินกระดูก
แต่น้ำเนี่ย
แต่พูดด้วย
นั่นเอาไปตักเอาโน่นเลยไปตักไหมไอ้พญาได้ดวงไปใส่วะ
กลับมาก็ตอนได้เวทอยู่จ้ะ
เราเอาไว้ตักไว้แกหน่อย
ชีวิตด้วย
โอ้ โอ้ โซ่พิชาพอถอยระยะปักเกียวว่ะ
ขาล็อกดิ
มา กล้วยแซ่บปะกล้วย ผ่านนะกล้วยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่พี่หวัง
วางเลย เอาใส่ถ้วยพี่หวังเลยเอาใส่นั่นแหละน้ำซุปไปเลยเอาใส่เลยใส่เลย เออ ไปเอกคนนึงเนี่ย ผู้ช่วยผักช่วยอย่างเดียว
เดี๋ยว
เนื้อมันระบอก
เดี๋ยว
เอาน้ำซุปมาใส่นะ
ซอยมาเลย
กล้วยผ่านแน่นอนดีเนาะ
ซอยมาเลย
กล้วยเต้ากล้วยเต้ากล้วย
รู้อย่างนี้
เหงื่อโคตรดีเลย
ลวกเลยลวกเลย
มาเดียวได้แล้ว
นิดเดียวนี่ โอ้มันบอกว่าผมออกลูกจริงผมเลยว่าผมกินดิบหลายแล้ว
เจนซี่ร่างกายดีนะ
อะไรเนี่ย
อีแดงนี่เรื่องกินสู้ตายนะอีแดงนะ เรื่องกินนี่สู้ตายว้าว
โอ้ย
ลวกกันเลย
10 โล มันสุกไปแล้วนี่
ทำนะ โอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน
เอาไปนี่กว่า
พอแดงๆเนี่ยร้อน
ไปยังหัวรถ
แจ๋ว
เริ่มไปกันหมดแล้วนะครับไอ้อีเลี้ยงจะเฝ้ากลับเด้อ ในเจ้าอีซี เดี๋ยวเพิ่งกลับนะเดี๋ยวล้างมา
วันนี้
เออ นี่ที่ยังชอบนะตักเลยเออให้ปิดกันเลย
ไปแก๊ส
หมมันแสบไว้ในไขมัน
ซ้ำโอเค
เอายกกดดีเจ้าเดี๋ยวลงวิดีโอดิ ยกกดดีดังแบบดี
มึงอย่าเพิ่งกลับเด้อบักนี่วะกินจนเนื้อแตกนะ
เอาไว้ดังแบบนี้เดี๋ยว
จังหวะแล้วมันล้างจานสักไหม
อยู่ล้างว่างนะกินเยอะกว่าเพื่อนแล้ว มึงยกเดียวเอาไว้ดังนึงแบบตัวเดียว
จะเฝ้าหนีนะลูกเอ้ย จะเฝ้าหนีนะลูก
ไอ้นี่แหละ
ลูกไส้ไหม
กล้องจอติดสุดก็เรา
จะเฝ้าหนีนะลูกไอ้อยู่ก่อน ง่วงแม่มึงเสีย เพราะเจ็บตัวกูวันเขาหนีเมื่อไหร่
เจ้าพี่หลอง
นิโก้
เฝ้ากลับเด้อ
นิโก้ออกตัว
โอ้ คือแนมเจ้ คือแนมฟ้าใสกับแกนี่โก้ มันมองจริงนะเนี่ย มึงคืออย่างกำลังเดียวมึงบอกสู้กูฟัง มึงสายบาทมึงบอกมึงขึ้นพอดี กล้าสาบาทบ่
เบาหลายเบาดังหลายเขาจะสั่งไป
แซ่บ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 ฝีมือร้องแซ่บ
ต้นหลังมาก
เจ้าอินซี่มันเฮ็ดขาแข้งไปกินจนเบิดมันไปปาดถุงมะเขือไปล้างเลย
บอกมัน
เดี๋ยวเบิ้งปิดตัวดิ
ก็ได้ป่ะครับ
ได้ได้
แม่นอาจารย์บอกไปล้างเด้อโดนบ่
คือบอกว่ากินไหมบานนะวะ
ได้ลง นี่ครับ
จะบอกไปก็อยู่เมียน
อาจารย์
หมดแล้วเหลือ
เก็บไว้เก็บไว้เยอะทีนี้
โอ้อาจารย์เชียบ อาจารย์เชียบซัดผู้เดียวเนี่ย
มาหลังมูผมจังซี่แหละ
ปักเจ้าซี่ละปักเจ้าซี่ไปใส่
ครับแล้วมันบอกว่าบ่หนีว่ามวยตัวนี้บ่มีหนี
บ่มีหนี
ล่างไป
มันบาดอาจารย์เชียบ
อาจารย์เสียมาล้างจานเลยว่ะเนี่ยเอาชูกล้าใส่อาจารย์มาเนี่ยเอา
ล้างจานให้เพิ่น
อาจารย์เสียมาที่หลังได้ล้างจานเสีย อาจารย์เสียมาที่หลังได้ล้าง
เฮ็ดบาปกันเนาะสู
โอ้สุริยบาปแล้วไหล เมื่อนี้เป็นในความรู้สึกล้างจานให้มวยหมูไส้เนาะมวยจานหมูน้องหมูนุ่ง เออไม่หนักไม่หนัก
กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันครับผม
นี่แหละสิได้โบนัสไฟหนา
ไม่ได้ออกตังค์นะ
เออ แต่ว่าได้สิได้โบนัสเนาะ สิได้โบนัสต่อไป
ก่อนจะเป็นยอดมวยต้องผ่านจุดนี้นะ
อาจารย์เสียมึงเสียอาจารย์ล่างมาเดี๋ยวต้องจะมา ไปเบิดแล้วปวดที่กู
สิล้างซอยคือเก่าล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
แต่สิว่า บอกก้อยมีอยู่
ก้อยพี่ต้นนี่
เอามันกับ8 โล 7-8 โลหลายคน50 กว่าคน
เอาอุตส่าห์ว่าตั้งกล้องไว้จะไม่กินนะ
เอาคือว่าอุตส่าห์คันเขาบอกไปเลี้ยใจแท้
เสียใจแล้ว
เอาบ่เอาก็บ่เอาสันก้อยตัวนั้นโอ้โหรู้แท้โอ้ย